นะของแค่กลิ่น Baby Bliss แล้วก็ A Piece of Cake เท่านั้นนะคะ ว่าจะไปทำเล็บแล้วก็ลืมเพราะว่าพรุ่งไม่ใช่พรุ่งนี้จะบินซูนะคะ
พี่เบนบอกว่าโอ๊ะแอคนี้ต่อ
<laughs> Oh, this love เหรอ
So love love
ฉีดให้ดูหน่อย ต้องซื้อนะ ถ้าฉีดให้ดูต้องซื้อนะ แต่จริงๆแล้วกลิ่นที่เราชอบคือ Cherry Top นะคะทุกคนทราบดีว่าเราชอบ
ตลก
Cherry Top แต่ว่า หมดอ่ะตอนนี้แบบไม่รู้จะใช้อะไรไม่เพลงเพราะมากชอบเพลงนี้มาก
ชื่อเพลงนะคะว่า From รักพิษ Poisonous Love ค่ะ
อ๋อพิษรักเหรอ
เออพิษรักใช่
โอ้ เพิ่งรู้
FC แอดเหมือนกันค่ะตลกแบบสองคนนี้
แบตหมด ทำไมถึงไม่ให้ไลฟ์ที่อจเพราะว่าไม่มี account อจ หรอคะ แล้วดูได้ยังไงรู้ได้ไงว่าไลฟ์อะ อ๋อแบบพิมพ์แซวไม่ได้ใช่ไหมพี่น้องกี่หมายถึงแบบนั้นเหรอ Slurve กลิ่นที่ เราจะใช้ที่ไม่ใช่ Cherry Top นะคะ ก็จะเป็น Baby Bliss เลย เป็นกลิ่นที่ขายดี รองลงมาเหมือนกันค่ะ จะบอกว่า Baby Bliss สีชมพูอ่ะจะเป็นกลิ่นที่เป็นแนวแบบลูกคุณหนูหวานๆนะคะ ใช้ได้แบบไปคาเฟ่หรือไปดินเนอร์ตอนกลางคืนได้ทั้งคู่เลย
หอมมากค่ะมีสองกลิ่น
หอมมากแบบหวานเป็นผู้หญิง soft ๆหวานๆเลยนะคะ แล้วก็ A Piece of Cake อ่ะพี่หนูอ่ะพี่ชายจริงๆใช้จริงๆนะเขาบอกว่าอันนี้ไม่ได้โมนะเขาบอกว่าหาน้ำหอมกลิ่นแบบนี้นานมาก แล้วก็มันคุณภาพมันติดทนแล้วก็ ไม่แพงอ่ะ อันนี้แค่269 บาทเอง ขอโทษ289ค่ะ ที่ปักให้อยู่คือ Lucky Girl นะคะ จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งถ้าใครอยากได้ อันนี้อ่ะช่วยกดไปใน Home ของ Slurve ได้ไหม แล้วก็เลือกนะคะ หรือ End Live แล้วก็ ซื้อ สามารถทักมาถามที่บ้านเขียวได้หรือว่าทาง TikTok Shop นะคะทุกคน หรือว่าลอง อันนี้ได้ไหม
อ่ะเดี๋ยวลองดูค่ะ น่าสมมากทุกคน
เป็นแบบตัว Origin
อ๋อมันจะต้องอ๋อนี่นี่นี่
Are you live?
สักครู่
<laughs> น้องหมาไม่ใช่แล้วก็น่ารักมากที่เอา กล่อง Slurve มาให้แล้วก็ของก็ไม่มี ไลฟ์อยู่เหรอ ใช่ Which one?
ใช่ใช่เข้ามาเลย
Both.
ออก
Hi. นี่อะไรนี่ใช่ปะ
ใช่
This is like
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวไปดูให้
ถ้าเราทำไมลักกี้มีสองอันคะ
อ๋อหมายถึงว่า โอเค ถ้าเป็น Lucky Girl นะคะ จะมีเป็น 8 ml แล้วก็
หาไม่หน่อยนะลูก
10 ml นะคะตัว 8 ml จะเป็น bottles แบบด้านอะสีดำด้านนะ แล้วก็เป็นตัว limited นะคะ แต่ว่ากลิ่นเหมือนกันหมดเลยนะ ใครที่ไม่ได้ห่วงเรื่อง limited edition หรือว่าอะไรยังไง bottles ไม่ได้สนใจอะไรเงี้ย ก็แบบอยากได้คุ้มราคาก็ต้องเป็น 10 ml นะคะ ราคาเท่ากันเลย กลิ่นเหมือนกันแค่ตัว 8 ml เป็น packaging แบบ limited edition นะคะ เพราะว่า packaging สวยมาก เป็นแบบน้อง
ไม่อยากกลับ เป็นนก
What happened?
ตอนนี้ให้ปักเป็นกลิ่นไหนดีคะ
เป็น original ได้ไหมคะ
โอเค
พูดเพราะเฉยงง
อะไรคือการดูดัง
อุ้ยอะไรอ่ะ
ลองปากกา
มีการ test ปากกาเกิดขึ้นที่นั่น
เปเปอร์บอกว่าบ้านเปเปอร์ใช้ cherry on top เป็นฉีดห้องน้ำ
ใช่เราลงด้วย
A piece of cake.
เอา piece of cake เหรอ
A piece of cake.
เอ้ย หลังๆฉันเอาไปฉีดห้องน้ำนะ
อันนี้คือ cherry top อันนี้คือมันหมดไปแล้วคานิ้งอ้าวทำไมถึงคานิ้งเอา main มาล่ะ รอคอใหม่
เอ้ย
รอ cherry top
ทำไมอ่ะ
แป๊บขอยืมนิดนึง
ขอบคุณนะเดี๋ยว restock สิ้นปีเลยเพราะว่าหลายคนถามมาเหมือนกันนะคะ
แป๊บถือปะ
เราจะมีการแบบ rebranding แล้วก็ทำ packaging bottles ใหม่เลยจะไม่ใช่
เดี๋ยวฉันแอบดูก็ได้
love แบบเดิมแน่นอน ต้องใช้เวลานิดนึงนะทุกคน
เนื้อแป้งแปลกมาก
A piece of cake หอมตัวนี้เลย อันนี้คือน้ำหอมพกพานะคะ
ในนี้ดู
10 ml
ขอพักหนึ่ง
เป็นขวดแบบด้านแล้ว แล้วก็ฉีดเลย ฉุดนิดนึง หมด <laughs> อันนี้เป็นกลิ่นที่สาลี่ใช้แล้วก็พี่ชายเราใช้นะคะ เป็นกลิ่นที่แบบ คนลุยๆ ไม่ติดหวาน ใครที่ไม่ชอบหวานอะใช้ได้เลย
อันนี้เหมาะสำหรับเป็น
ใช้ได้
everyday use เลย
ใช่
ไม่เป็นไรเข้ามาได้
ทุกกลิ่นคือ everyday เลยค่ะ
ใช
แล้วใครที่ชอบกลิ่นแบบแรงๆ
่
มีความเท่ เป็นผู้หญิงที่เท่ ผู้ชายใช้ได้ แต่กลิ่นก็จะแรงมากนะคะ ฉีดครั้งเดียวก็แบบ
Lucky Girl
ฟุ้ง Lucky Girl เลย
หอมมาก
Lucky Girl Syndrome Collection Lucky Girl
Lucky Girl จะเป็นสีดำนะคะ
ใครที่กด add เข้าตะกร้าแล้วอย่าลืมชำระเงินนะคะ
Blackpink สุดๆขอบคุณนะครับผม
What's the price?
ไม่อยู่หน้าปะล่ะ
ถ้าเป็นรุ่นนี้นะ จริงแล้วตัวนี้เป็นรุ่นเดียวกันนะคะ Baby Bliss A Piece of Cake แล้วก็ Cherry Top เป็นรุ่นเดียวกันเลย แต่ว่าที่เห็นที่แบบคนละสีอ่ะ เป็นเพราะว่าตัวนี้เป็นรุ่นเก่านะ หมดแล้วเราก็จะ restock เป็นแบบใหม่เลยที่ไม่ใช่แบบนี้ด้วย อันนี้เป็นรุ่นใหม่กว่านะตอนนั้นแบบรีบ restock มากนะคะ เพราะว่าต้องออกแซบ on sale ก็แบบหัวหมุนมาก รีบทำให้ทัน อุ้ย อันนี้ก็ อีอีเปย์คนสวยประมาณค่ะ อุ้ยขอบคุณนะคะ
นี่ ทางห้องนี้ถามว่า Cherry on Top ใหม่ทีเมื่อไหร่คะ
ค่ะ น่าจะเดาว่า
อ๋อ สิ้นปีนะคะ สิ้นปีเราจะ restock สิ้นปีนะ ทุกคนเราจะออกบูธนะ Slurve ออกบูธที่ M Sphere นะคะ จาก Paragon ที่ชื่อว่า Sab on Sale ตรงนี้เป็น Bangkok Aholic ที่ M Sphere ชั้น 6 UOB Live ค่ะ
UOB Live
แล้วก็จะมีแบรนด์เสื้อผ้าไปด้วย แต่เปเปอร์ไม่ไป เปเปอร์ไปมอลดีฟอุ้ย
ไม่ได้
เลียสิ
น่ารักเนาะ
เขาไม่ hyper แล้วเนาะ
ยัง hyper อยู่นะเอาลองอุ้มไหม
ระวังระวังน้องปิดนิดนึงนะคะ
ปีดคืออะไรคะ
ฉี่ค่ะ
อ๋อ
แต่นางจะมานิดหน่อยนิดหน่อย
ปิด
อ๋อ
นางก็เลยจะปิด
ไม่สามารถ control ได้
นิ่งขึ้นมาก ฮัลโหลฮัลโหล
โตแล้วอะ
ช่วยขายน้ำหอมเป็นเหมือนโมเน่หน่อยได้ไหม
ไลล่าใช้ทุกวัน
ทุ กวัน ได้ไหมพูดได้ไหม ฮะ
อุ้ยถ้าพูดได้ก็
ถ้าพูดได้วิ่งคนแรก
คงแตกอะ
น่ากลัว
คงแตก
พูดได้ไหม
พูดได้วิ่งคนแรก
ไลล่าใช้ทุกวันไลล่าหรือ
ไลล่า
ไลล่าไลล่าใช้ทุกวัน
ขอบใจจ้ะที่รักกัน
ขอโทษนะคะคุณไลล่าใช้
อุ้ยตัวนั้นน่ารักเหมือนกันน่ะ
แต่เห่าเรียกกันแล้วอ่ะ
ไม่ให้ไม่ให้แต่กินเหมือนอยู่ในครัว
คุณไลล่าใช้กลิ่น Cherry on Top นะคะจริงๆแล้ว
มา จริงเหรอ
จริง
ไลล่าใช้กลิ่นหมาใช้น้ำหอม
ไม่เช็ดใส่ไว้ปะ แล้วก็ถูปะ
เพราะว่าคุณไลล่าเขาจะเขาเรียกว่าอะไรนะก่อนขึ้นนอนเขาต้องใส่ชุดนอนซึ่งดิฉันก็ไม่ชอบกลิ่นชุดนอนเขาฉันก็เลยฉีด
โอ้
Cherry on Top
อ๋อ
อ๋อ
คุณไลล่าใช้กลิ่น Cherry Top นะคะ
ไลล่าใช้
กลิ่นอะไรกลิ่นเร็ว Cherry Top Cherry on Top เร็วพูดก่อน
สักบล็อกลูกสักบล็อก ไลล่า
ขนาดหมายังใช้สเมลเลยอะ
ขนาดหมายังใช้เลยพี่ใช้กันยังคะ
จริงค่ะ ตอนนี้นะคะของเราเหลือทั้งหมด 3 กลิ่นนะคะ 1 คือ Baby Bliss 2 Piece of Cake แล้วก็ 3 Lucky Girl เลย
หมา taste ดีเขาบอก
แต่ว่า
มาเทสดี
พี่มินบอกอ๋อBaby Bliss แล้วก็ A Piece of Cake จะเป็นคนละตะกร้ากับ Lucky Girl นะคะทุกคน Lucky Girl คือคอลเลกชันที่ออกมาล่าสุด
แต่น่าจะเหลือน้อยแล้วนะคะ
ทางนี้ถามว่ากลิ่นแป้งอันไหนเหรอคะ
กลิ่น แป้ง
Baby Bliss
เฮ้ย พี่มินว่านะถ้าตอบอย่างเงี้ย
ไม่ชอบแป้งเหรอ
พี่มินบอกว่า A Piece of Cake คือกลิ่นเหมือนแป้งมากกว่า
ไม่จริง
เอาที่ founder เป็นคนทำดีกว่าค่ะ
ได้แต่ว่าจมูกคนไม่เหมือนกันทุกคนแล้วก็เวลาฉีดบนตัวเราทุกคนก็ออกมากลิ่นคนละแบบหมด
ใช่ใช่ แต่ว่ากลิ่นที่ขายดีของเรานะคะ ล่าสุดที่เราไปจัดงานแซบนะคะจะเป็นกลิ่นนี้เลย
มากค่ะคุณตามากอยากถอด
A Piece of Cake ขายดีมาก
ทางนี้ถามว่ากลิ่นไหนไม่หวานมากหน่อยค่ะ
A Piece of Cake เลยทุกคนคือจริงๆเราจะบอกว่ากลิ่นที่หวานคือ Cherry Top แล้วก็ Baby Bliss นะคะแต่ว่า Cherry Top จะมีความแบบหวานแบบ พูดผู้ใหญ่หน่อยอ่ะ เหมือนเวลาเราไป dinner fine dine อะไรเงี้ยเราจะใช้ตลอดนะคะ หรือว่า nights out อะไรเงี้ยเราใช้ ถ้าเมื่อไหร่ไปคาเฟ่หรือไปวัด
ไปวัด
<laughs> จะฉีด Baby Bliss นะ ส่วนที่ไม่
ส่วนตรงนี้เขากำลังตีกับแอดมินอยู่ว่า กลิ่นแป้งคือ
A piece
a piece of cake
of cake ใช่ วันนั้นพูดเหมือนกันว่า
อ๋อคิดว่า A Piece of Cake เป็นแป้ง
ใช่ล่าสุดไลฟ์ใช่ไหมแล้วบอกว่า Baby Bliss เนี่ยกลิ่นแป้งมากเขาบอกว่าไม่ค่ะ A piece of cake ค่ะ
อ๋อเหรอ คือชอบหรือไม่ชอบอะคะกลิ่นแป้งแบบ
เขาชอบนะทุกคนชอบทุกคนสั่งเยอะมาก A piece of cake งงมากว่าทำไมทุกคนชอบ
กลิ่นแป้ง กลิ่นแป้ง
อันนี้เขาบอกว่าอะไรนะคะอ่านไม่ออกเลยพอดีว่าสายตาไม่ค่อยดี
เปียโนไปวัดด้วยหรอคะ
น้องเปียโนไปวัดด้วยเหรอ อ๋อบอกว่าเป็นผีไง
โอ้
เป็นจอมขวัญทุกคนขอโทษนะเราแบบค่อมลงศพ ในวัดเนาะ
ทุกคนใครทุกคนพูดคุยกันได้เลยนะคะ ตอนนี้แอดมินกำลังมอนิเตอร์อยู่ทั้งสองกล้อง สามารถส่งคำถามให้คนหน้าไลฟ์ได้เลย
ได้ อืม
เหลืออีกแค่7 นาทีนะทุกคน
ติ๊กตอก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 
น่ารักจัง
อันนี้เขาก็ยังคง fight กับแอดมินเหมยอยู่นะกล้องนี้
ว่า A piece of cake
เขาพยายาม protest แต่ว่าตอนนี้ดิฉันงงไปหมดแล้ว
ใช่ไหม ฉันว่า Baby Bliss ดีสุด
โอ๊ย กล้องนี้มีคน add to cart เยอะมากเลย
ขอบคุณครับ กดด้วยนะทุกคนชำระเงินด้วย
ชำระค่ะ
นะฮะ
ไม่ชำระก็จะไม่ได้ของเนาะค่ะ
เหมือนเป็นเอ็กโคชำระเงินเลยค่ะชำระค่ะ
ต้องชำระค่ะถ้ากดอย่างเดียวมันของมันก็จะไม่เดิน ส่งของทุกวันนะคะเลิฟกับเกอร์เกอร์ส่งของทุกวันเพราะว่าโมเน่ใช้ทุกวัน
ไลล่าตะกร้าไหนคะ อันนี้จริงๆให้ฟรีค่ะ
<laughs> เอาไปเลยค่ะใช่ไหมตัวนี้จริงๆเราพาไป train ว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยได้ปะ
ไม่ได้ว่ายน้
ตัวอื่นเหรอ
สามารถ
ำว่ายน้ำไม่เป็นจักตัวแต่ว่าน้องสามารถ
จับโยน
เหมือนฉี่เลยอะแม่
สวัสดีได้
เหมือนฉีด
อาจจะ
ปวดฉี่
เยียเยอะจนเหมือน
อายุเท่าไหร่อ่ะ
เพิ่งซื้อเอง
Lucky Girl Syndrome กลิ่นเป็นยังไงหรอคะ
กลิ่นค่อนข้างที่จะมีความเท่สูงมากจริงๆแล้วแบบ พี่มินก็ใช้กันนะกลิ่น Lucky Girl นะคะจริงๆแล้วรู้สึกว่าอาจจะเป็น วัยทำงานที่ชอบมากกว่าเด็กๆอะไรเงี้ย รู้สึกว่าจะมีความแบบ like ภาษาไทยคืออะไรวะเข้มข้น
มันจะแบบ confident เออ
เข้มข้นมากๆกลิ่นค่อนข้างจะเข้มข้นมากๆนะคะเพราะฉีดแค่
concentrate หนึ่งตัว
ครั้งเดียวก็แบบฟุ้งแล้ว
ใช่ มันจะแบบกลิ่น อันนี้เหมาะสำหรับสองคนแบบสองแบบเนาะ แบบแรกคือแบบคนแบบต้องการแบบความมั่นใจฉีดแล้วจะรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากเลยเพราะว่ามันแบบเป็นกลิ่นที่เหมือนแบบทำให้จิตใจเราฮึกเหิม
อืม คืออะไร
จิตใจเขาเขิมแบบ
หนักแน่น
หนักแน่น
เฮ้ยแต่ Lucky Girl หนักแน่นจริง
ใช่หนักแน่นจริงแบบฉีดแล้วรู้สึกว่าวันนี้อยากไปเดินห้างแล้วแบบทำตัว fierce ๆซื้อของอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ทุกกลิ่นมีความมั่นใจหมดนะคะแต่ว่าแบบมั่นใจที่แตกต่างกันไปนะ
ใช่
Lucky Girl เขาที่จะมั่นใจแบบ powerful มาก
ใช่แบบ fierce fierce working woman อะไรอย่างเงี้ย
คนละ character
คนละ character ส่วน Baby Bliss ก็อย่างที่คุณเปียโนบอกว่าเข้าวัดเข้าวา
ทางนี้บอกว่ากลิ่นติด
เป็น
24 ชั่วโมงเลย
ใครบอกอ่ะ
อันนี้คุณพี่นอนกับมัน
ไม่อาบ
คุณพี่มีน
เหรอคะ
น้ำหรือเปล่า
มาบอก
เฮ้ยแต่ว่าจริงๆนะเพราะว่า Lucky Girl นี่คือแบบ <laughs> เช็ดไม่ออกล้างกลิ่นออกไม่ออกจากตัวสักทีอ่ะกลิ่นแรงมากนะ ของ Lucky Girl แล้วก็โอเคขออนุญาตปล่อย <laughs> มัน
ปล่อยได้เลยปล่อยได้เลย
สงสาร
โนกิบอกไม่อาบน้ำในนี่ no no ทางนี้ add to cart กันใหญ่เลย
ขอบคุณนะคะありがとうございます
เขาบอกว่าโทษนะคะนี่กลิ่นน้ำหอมหรือผีจอมขวัญ
นี่อังกฤษเหรอ คือน่าจะทำกลิ่นน้ำหอมจอมขวัญเนาะ น่ากลัวแต่ว่าเป็นจอมขวัญตอนเป็นคน
อุ๊ย จะเป็นการ spoil หรือเปล่า
ไม่
ไม่หรอ
ทุกคนถ้าทำกลิ่นน้ำหอมจอมขวัญจะซื้อไหม แต่ว่า ต้องเป็นแบบจอมขวัญนรการกุลเท่านั้นอะที่ไม่ใช่แบบ
แต่จอม
จอมขวัญหน้าตาแบบเหมือนหมาฮัสกี้อะ
ขวัญเป็นคุณหนูจอมขวัญใส่ girls girl
<laughs> จอมขวัญตอนเป็นคุณหนูใส่ girls girl นะ
พี่น้องกีบอกซื้อ
น่ารักมาก
ซื้อเอาแบบกลิ่นมีอ๋อเอาแบบกลิ่น Ghost เอาอีกละอันนี้เอาอีกละ
คุณเกาหลีแรงเกิน อ่านดูคุณเกาหลีแรงเกิน
กลิ่น feel น้ำหอมน้ำ <laughs> น้อง oh my god แรงมากเลยค่ะ <laughs> กลิ่นของผีจอมขวัญ จะเป็นกลิ่นมะลิหอมๆเลยตอนเป็นคนนะ ทุกคนจอมขวัญตอนเป็นคนสวยสุดๆถ่ายเปเปอร์ได้
สวยมากแต่จะได้เห็นสองตอนสุดท้าย
มีอยู่แค่นั้น
หรอ
อุ้ยขอบคุณนะคะสำหรับออเดอร์
ต้องรอติดตามนะคะขอบคุณนะคะทุกคนที่กดชำระเงินนะ
ขอบคุณนะคะ กดได้อีกนะคะชำระเงิน
กลิ่นคนรักแรงเขาบอก
กลิ่นคนรักแรง
รักแรงเกลียดแรง
อ๋อ character ของจอมขวัญเนาะ
จอมขวัญไง
สั่งแล้วค่ะพี่สุเพกสั่งเอ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะแต่จริง
ขอบคุณค่ะ
<laughs> จริง จริงเราชอบ Cherry Top มากทุกคนอยากให้ลอง Cherry Top มากรอให้มัน restock ก่อน
เรามีกลิ่นอื่นนะคะที่ลูกค้าสามารถกดได้ไม่ว่าจะเป็น Baby Bliss A Piece of Cake แล้วก็ Lucky Girl
ไม่อะ Cherry Top แบบหอมมาก
อันนี้หลายรอบแล้ว
ทุกคนเราไม่ยอมเพราะว่า Baby Bliss Cherry Top ก็หอมเหมือนกัน
เออ
Lucky Girl ก็หอมเหมือนกันอยู่ที่ character นะ แต่ว่า Piece of Cake กับสาลี่อ่ะจะใช้บ่อยมากอันนี้จริงๆเราเป็นกลิ่นของคุณสาลี่นะคะ แล้วก็พี่กีตาร์นะพี่ชายของเราใช้จริงๆ ตีกอล์ฟเพราะพี่บอกว่าถูก ขอซื้อแบบหัวน้ำหอมเลยได้ไหมขอซื้อแบบ
เออ หัวเชื้อค่ะหัวเชื้อ
หัวเชื้อเออ ทุกคนอีก 1นาทีเท่านั้น
พี่ต้าต้องใช้กัน
อยากกด Cherry Top ค่ะแต่หมดใช่แล้วคือหลายคนถามหาเยอะมากนะคะ เรา restock สิ้นปีนี้นะรอกันด้วยนะคะ
ทางช่องเซิร์ฟใครกดลงตะกร้าแล้วกดชำระเงินด้วยนะคะ
ไม่ได้ พี่น้องกีบอกว่าให้ขายแบบ wrap ไม่ได้อะแม่
สำหรับใครที่ชอบ Lucky Girl นะคะ สามารถกดได้เลย มีทั้งหมด 2 แบบนะคะ แบบแรกคือ 10 ml เป็นอะไรคะ 10 ml
เป็นอะไรล่ะ ก็เป็น
ไม่ มันดำเงาหรือดำด้าน
อ๋อ เป็นแบบดำเงานะทุกคน แต่ว่ากลิ่นทั้งคู่คือกลิ่นเดียวกันนะคะ ที่แตกต่างคือแค่ขวดน้ำหอมเท่านั้นที่8 ml จะมีความแบบ limited edition คือ
เป็น
ด้าน
ใช่ เป็นดำเงากับดำด้าน
ใช่แล้ว
ใช่ไหม ถ้าดำด้านก็จะ 8 ml ถ้าเป็นดำเงาก็จะ 10 ml แต่ว่ากลิ่นเหมือนกันเดๆกลิ่นนี้ขายดีมาก เหมาะสำหรับผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลย
ใช้ได้แบบ unisex สุดๆ
ถูก แล้วก็ทุกออเดอร์นะคะที่คุณลูกค้าสั่งไปนะ รับรองว่าเราแถมสติกเกอร์ไป แบบสุ่ม
เอาไว้ตกแต่งใช่ไหม
ใช
อุ้ย่แล้วก็จะมีสติกเกอร์คอลเลคชันใหม่ รอคุณคิงตอบก่อน
คุณยิงยังไม่ตอบ
<laughs> คุณคิงยังไม่ตอบเลย คุณคิงดูอยู่หรือเปล่า Stickers Collection ใหม่นะคะ เป็นแบบน่ารักมากอันใหม่
แล้วก็สุ่มกาลิกาลิกาลิสุ่มกาลิกาลิสุ่ม
โอเคทุกคนหมดเวลาแล้ว ขอบคุณนะคะทุกคนเจอกันงาน
โอเคค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ
Bangkok Aholic ด้วยนะ วันที่ 5 วันที่ 6 นะคะ ที่ M Sphere ชั้น 6 UOB Live จะไม่ใช่ที่ Paragon แซมเซียแล้ว ครั้งนี้จะเป็น แบบใหม่แบบสับสุดๆ จะเป็น High Quality Brand ของที่ประเทศไทยนะคะ มารวมตัวกันอยู่ที่ชั้น 6 M Sphere วันที่ 5 วันที่ 6 เดือนหน้า เจอกันนะคะทุกคน สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย แล้วก็ยังสามารถกดที่TikTok Shop ได้ หรือว่าบ้านส้มหรือว่าบ้านเขียวนะคะ
แอดมิน จะ
ได้ไหม
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายทุกคนขอบคุณนะคะ บ๊ายบายทุกคนขอบคุณนะคะ